สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดกลางอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับนำพาทุกท่านมาเบิงเรือดังของวัดกลาง มื้อนี้ อาจารย์ออดหรือว่าคุณลุงออด จะมาเว้าประวัติเรือวัดกลางให้เราฟังสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เอ่อพ่อออด บอกประวัติเรือลำนี้ให้ฟังแหน่เรือลำแรกของเราเป็นว่าลำนี้
ครับคือคือลำนี้เป็นเป็นลำที่สื่อมา ครับประวัติ ลำลำนี้จะเป็นลำแรกครับลำแรกของเป็นเป็นเฮือคูบ้านคูเมือง
อ๋อ
ของวัดกลางเนี่ยแหละครับ
อ๋อลำลำนั่นบอก
ของอำเภอราศีสไลด์ครับ
อ๋อ
แต่แต่รูปแบบเก่าเนี่ยมันรูปแบบเก่านี่ก็จะว่าเป็นรูปทรงแนวนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่า ตั้งแต่ไอ้เริ่มแรกที่เดียวนั่นก็เป็นเหือแบบชาวบ้านเป็นเหือเหือโบราณ
เป็นเป็นเฮือโบราณเป็นเฮือโบราณ
ครับเป็นเป็นเป็นแบบโบราณ
อ่าหัวแงมถ่ายแงม
ครับหัวเงียมถ่ายเงียม
เออเออ
บ้านเฮาเอิ้นว่าหัวเป็นเขานะครับ
อ่าเออหัวเขาครับ
หัวเขาครับหัวเขาถ่ายเขา
เออ อ่าอ่า
ที่นี่เอ่อ ในยุคนั้นสมัยนั้นคือก็คือผู้เฒ่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา
ครับ
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเหือขึ้นมาเองครับช่วงนั้น
อ๋อเรือลำนี้บ่ได้ซื้อมาแต่ไส
ครับเรือเรือลำนี้ซื้อมาตั้งแต่เทื่อแรกเลยซื้อมาจากอำเภอท่าตูม
ขุดเอง อ
ซื้อืมาจากบ้านไกลเสนียด
ม ไกเสนียดท่าตูม
ครับครับ
อืมเป็นเรือโบราณมา
ครับเป็นเรือโบราณมาแต่
เป็นเรือขอนมันดอกครับ
เป็นเรือขอนมานะครับบัดที่นี่พอแต่ชาวบ้านมาปั๊บก็มาซอยกันดัดแปลง
อืมอืมครับครับผม เออ
ดัดแปลงสมัยแต่ก่อนก็เขาเขาจินยมเฮ็ดเป็นเหือเขานะครับ
อ่าอ่าอ่า
เหือเขาเวลาไปแข่งนี่
เออ
ก็ที่ ชาวบ้านสิร่วมตัวกัน
ครับ
ครับเพื่อพอร่วมตัวกันแล้วก็จะพายไปนะครับพายไปตามลำน้ำบ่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 ได้ชักลากไป
อ๋อ อ่าอ่า บ่แต่ก่อนบ่มีซีรีส์บ่ได้ชักลากอ่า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 
ครับบ่มีซีรีส์บ่มีชักลากครับ เวลาสิไปแข่งก็สิไปแข่งอยู่ในอ่าหมู่บ้านที่ใกล้บ้านใกล้ๆกันนะครับหรือว่าอำเภอที่ใกล้เคียงกัน
อ่าอ่า ครับครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮือลำนี้จะต้องไปอันดับแรกเลยคือหมายความว่าหลังจากออกพรรษาแล้ว
เออ
สิไปแข่งอยู่ปูเอ่อเอ่อไอ้เขาเอิ้นว่า อ่าหอเจ้า
หอเจ้าอ๋อนี่นี่อยู่อยู่ราศีเฮาดงภูดินครับ
ครับหอ ครับดงภูดินครับดงภูดินครับหอเจ้าดงภูดิน
อ่าอ่า
ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมอยู่หั่น
เออเออ
คือจะไปแข่งทางไหนก็บ่บ่ได้ครับต้องไปหันก่อน
ต้องเริ่มสตาร์ทที่หัน
คือบวงสรวง
ครับอยู่ราศีต้องไปเริ่มหันเออ
วัน ครับวันพุธแรกของการออกพรรษา
อ๋อ
พุธแรกของการออกพรรษาสิมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อดงภูดิน
ครับ อ่าอ่า
ที่นี่เมื่อไปบวงสรวงแล้วเพิ่นก็จะมีการสวงเหือบ้านบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเอิ้นว่าสวงเหือ
อ่า เออ ครับสวงเฮือครับอืม
เอ่อสวงเหือให้เพิ่นเบิ่ง
อ่าอ่า
เอิ้นว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าไปถวย
อ่าอ่า
ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นได้ว่าเออนี่ล่ะมาถวยเพิ่นแล้วแล้วมาสวงเหือให้เพิ่นเบิ่ง
อ่าอ่า ครับ
หลังจากนั้นก็จังสิได้ไปแข่งนะครับบัดนี้สิไปแข่งตามบันห้วยแน่
อ่า
จากสนามบันห้วยซึ่งอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ
ครับ
ก็จังสิมาแข่งราศี
อ่า
นะครับนี่นี่นี่คือประวัติความเป็นมา
ครับ ที่มาที่ไป
ครับของการแข่งเหือ
เอ่อบัดนี้ซุมื้อนี่เฮายังถวยเพิ่นบ่ ซุมื้อ
ทุกมื้อนี้นะครับเอ่ออาการนำเรือไปไปไปแข่งอยู่หั่นปุ๊บบางเทื่อน้ำมันก็บ่หลาย
อืม
คันปีใดไปไปไปแข่งบ่ได้เพิ่นก็สิไปบอกกล่าวไปไปบวงสรวง
อ๋อ ครับครับ
ก็บอกกล่าวเพิ่นบอกว่าบ่สามารถจะเอาเรือมาทำการแข่งขันให้เบิ่งได้เด้อบ่ถวยให้เบิ่งบ่ได้ช่วงให้เบิ่งบ่ได้
เออ เออเออเออ
เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำปีใดมันมีอุทกภัยจังซี่นะครับมันไปยากมายาก
อ่า น้ำน้ำนั่นเพิ่นเอิ้นน้ำหยังแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำชี
อันมันสิเป็นน้ำเสียวครับ
น้ำเสียว
น้ำเสียวสิไหลมามันจบกับน้ำมูลอยู่ตรงนั้น
อืมครับครับอืมบัดนี้เรือลำนี้เฮาอ่าได้มาจากสุรินทร์นั่นได้มาแต่ปีใดตา
ครับ ครับ เอ่อ
จำได้บ่
ปีใดผมก็บ่เป็นที่ปรากฏชัดเจนเนาะครับหมอตั้งแต่สมัยอันพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นมาเป็นเฮือเฮือคู่บ้านบ้านกลางนะครับ
ครับ แสดงว่าเรือลำนี้มีอายุเป็นร้อยปีแล้วบ่นี่
เป็นร้อยปีหลายหลายกว่าร้อยปีครับบ่แม่นสิประมาณห้าร้อยปีสี่ร้อยปีห้าร้อยปีแล้วครับ
โอ้ โอ
เพราะว่าเรือลำนี้เอามาตั้งแต่เทื่อแรกนั่นคือสิประมาณสี่ห้าชั่วอายุคนมาแล้ว
้ โอ้โอ้โอ้
แล้วก็ถูกดัดแปลงเรื่อยนะครับ
ครับอืมอืม
อ่าถูกดัดแปลงเรื่อยนะครับหลังจากที่อ่ามันเป็นไปตามยุคสมัยมัน
ครับครับ
นะครับพอสมัยใหม่ขึ้นมาเฮาก็เอาเรือไปตกแต่งใหม่
อา ครับ
อ่าพอจะไปตกแต่งใหม่บัดนี้เฮาก็มันรูปแบบเรือมันก็เลยเปลี่ยนไป
อืม มันเปลี่ยนไปครับอืมอืมอืม
ครับเปลี่ยนไป ครับหลังล่าสุดนี่ก็เอาไปตกแต่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
นี่ สร้างไหนเพิ่นตก
อ่าสร้างออดหนองดินแดง
อ๋อ ช่างออดหนองดินแดงเพิ่นเฮ็ดให้
ครับครับ ครับ
อ๋อ นี่นี่เพิ่นเฮ็ดตกแต่งมาใหม่นี่ปีใด
ก็ปีพศสองพันห้าร้อยประมาณห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ครับ
อ๋อครับ นี่พี่น้องครับ เรือลำนี้เดิมเป็นเรือโบราณซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์
ครับ
อำเภอท่าตูมเนาะ
อำเภอท่าตูมบ้านไกลเสนียดครับ
ท่าตูม บ้านไกลเสนียด
ครับ
ซื้อมาแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็เอามาปรับปรุงใหม่
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อย
ครับ
ซื้อมานี่พี่น้องครับอ่าคุณลองออดเพิ่นว่าให้ฟังนี่เรือลำนี้มีอายุประมาณเกือบสี่ห้าร้อยปีสี่ห้าชั่วอายุคนแล้ว
ครับครับ
นี่ครับ เดี๋ยวคุณลุงมามาย่างขามมาทางนี้มาเบิ่งเรือลำนี้นำกันครับ นี่ครับ เป็นเรือลำแรกตอนแรกนี่ คุณลุงออดครับเมื่อตอนแรกนี่ผมว่ามันเรือลำนั้นเป็นเรือ เป็นเรือลำแรกบ่แม่น
บ่ครับ
บัดนี้เรือลำนี้ชื่อหยังแต่ก่อนเพิ่นชื่อหยังมีมีการเปลี่ยนชื่อบ่
มีมีครับแต่ก่อนดั้งเดิมอีหลีนั่นเพิ่นสิชื่อว่าเรือนางคำพาน
นางคำผาน
ครับ
อ๋อครับ
นางคำพานด่านบุรีศรีสไล
โอ้ โอ้ สมพ่อเด้อเพิ่นว่าเรือลำนี้ชื่อยาวที่สุด
ครับ ครับ
ชื่อว่านางคำผาน
ด่านบุรี
ด่านบุรีศรีสไล
ศรีสไลแก้วมณีไว้อีกเลย
แก้วมณีไวย
ครับยาว
<laughs> ยาว
ครับยาว
<laughs> เป็นเรือที่มีชื่อยาวที่สุด
ครับ
ผมลงลงคลิปแล้วเพิ่นว่ามีเรือลำนี้ชื่อยาวแล้วเด้เฮาเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อเรือหยังอีกแน่พ่อ
ที่นี่นะครับกับเปลี่ยนมาเป็นนางคำพาน
นางคำพานเฉยๆ
ครับเพราะว่าซื้อน่ะมันซื้อยาวแห้งโพดคนจำบ่ได้
เออ เออเออเออ
ไปแข่งสนามใดเขาเจ้าก็ว่าโอ้คือสิยาวแห้งแท้เขาว่านะ
เออเออภาคยากมันภาคยาก
ครับมันพากยากก็เลยเปลี่ยนเป็นนางคำพาน
เออ ครับ เออ
ที่นี่ฝีพายก็เป็นฝีพายแบบโบราณบ้านเฮานี่แหละครับเวลาถึงเทศกาลแข่งเรือเพิ่นก็สิไประดมพวกฝีพายชาวบ้าน
เออ อ่าอ่า
นะครับซึ่งมี เอ่อเขาเอิ้นว่ามีมีจำเนาะ
ครับ
จำนะก็ อ่าสิเป็นจำเกี่ยวกับเรือนะครับ
เออเออ
อ่าจำสิมาบอกกล่าว
เอ
ก่อนจะเอาเรือลงทำการแข่งขันนี่เขาสิมีการเอาเรือนี่ออกจากหอจากโฮง
อ ครับ
นี่เขาเอิ้นหอโฮงนะครับเออเออโฮงเรือ
ครับโฮงเรือโฮงเรือเออโฮงเรือ
มาที่นี่โฮงเรือนี่นะครับวันอังคารโอ้วันพุธกับวันพุธนี่เพิ่นจะเอาออกจากโฮง
อ๋อจะต้องเป็นวันพุธ
อ่ามาบอกครับออกมาบอกกล่าวก่อน
เออ
มาบอกกล่าวอ่าเจ้าที่เจ้าทางก่อนเลยว่าก็จะเอาเรือออกจากโฮงเด้อ
ครับ
ถึงฤดูกาลแล้วน้ำหลากมาแล้ว
อ่า
บาดที่นี่ก็จะเอาลงเพิ่นไปอาบน้ำ
อ่า
ไปอาบน้ำก็มาอัญเชิญเพิ่นออกจากหอจากโฮง
ครับ
อาจารย์นั้นชาวบ้านเฮาก็สินำนำเรือออกมาจากโฮง
อ่า
แล้วก็มาประกอบพิธีทำบุญตักบาตรได้ครับ
โอ้ต้องตักบาตรเพื่อก่อน
เออต้องตักบาตรครับต้องตักบาตรเพราะว่าเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลก่อนที่แข่งขัน
อ่า อืมอืมครับครับ
ครับบัดที่นี่ชาวบ้านก็สิมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตร
อ่า
พวกผีพายก็สิมาร่วมโตกัน
เออ
อ่าทำพิธีขอขมาทำพิธีบอกกล่าว
ครับ
เอ่อให้เพิ่นได้ฮู้ว่าขณะนี้น้ำหลากแล้วถึงฤดูกาลที่ลงเอาเรือลงทำการแข่งขัน
อ่า
อ่าบอกกล่าวเพิ่นเพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคล
ครับผม
หลังจากนั้นก็สิมีการบายศรีสู่ขวัญฝีพายนำเด้
โอ
บายศรี้สู่ขวัญเฮือบายศรีสู่ขวัญฝีพาย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับก็สิมีการเสิร์ฟข้องกองมโหรีอย่างต่างๆ
อ่า
นะครับอ่ามีการเสิร์ฟของกองมีนางเทียมเลยครับมีนางเทียมนำครับนางเทียมเนี่ยหมายถึงผู้ล่างทรง
นางเทียม อ่าอ่าอ่า
อ่าล่างทรงเพิ่นสิเอ่อ อ่าบอกกล่าวแล้วบัดที่นี่ ถ้าพี่ใดเพิ่นบอกว่าถ้าพี่ใดเพิ่นห่าวเพิ่นม่วนเพิ่นหยังเพิ่นเฮือสิชนะ
อ๋อ อ่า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 
อ่านี่ครับเป็นความเชื่อ
ครับครับ
ครับครับนางนางเทียมนี่เพิ่นเพิ่นสิมาบอกมากล่าวแล้วสิมีการเสิร์ฟของเสิร์ฟกองเสิร์ฟสไนเป่าสไนให้เพิ่นม่วนซื่น
อ่า อ๋อเออเออบ้านบ้านเฮามีสไนเนาะเออราศีสไลด์เฮามีสไนเด่นดังเรื่องสไน
อ่ามีสไนครับ ราศีสไลมีสไนครับ ครับ
ครับเป่าสไนครับอ่า
เออนี่ครูครูกับเฮือนะครับ
ครับครับ
ถ้ามีบุญแข่งเฮือมาปั๊บจะได้ยินเสียงสไน
อ่าอ่า
นี่เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของว่า
อ่า
เอ่อที่ได้ลงทำการแข่งขันเฮือแล้วถึงถึงเทศกาลแข่งขันเฮือแล้วนะครับ
ครับ ครับอืม
เวลานอนยามคืนปุ๊บก็จะมีคนเป่าสไนนะครับใกล้ๆเวลาสิแข่งเนี่ยแหละครับ
อ่า
เออให้เป็นสัญญาณบอกให้คนได้ฮู้ในบ้านในเมือง
ซุมื้อนี่ยังมีบ่พ่อเฮายังเป่าสไนบ่ประเพณีเดำเดิมๆเฮายังเฮ็ดคือเก่าบ่ซุมื้อนี่
เป่าครับ คือเก่าครับเวลามาบวงสรวงเฮือเอาเฮือทำบุญตักบาตรนี่เขาต้องมีการเป่าสไนตีฆ้องตีกลอง
อ่า เอออ่าอ่าอ่าทั้งเบิดที่ที่พ่อเว้ามานี่ปัจจุบันก็ยังคงดำรงอยู่ยังสืบสานวัฒนธรรมมันนั่นไว้อยู่
นะครับบอกกล่าว ครับยังยังยังดำรงอยู่ ครับบัดที่นี่ก็สิมีมีเดี๋ยวนี้เขาตั้งเป็นวงสไนครับ
อืม อืม
อ่าวงสไนนี่หมายถึงว่าชาวบ้านผู้หญิงนะครับที่อ่าผู้ผู้หญิงสาวหรือว่าพ่อแม่บ้านจังซี่เนาะเพิ่นร่วมตัวกันเพิ่นตั้งเป็นวงสไนขึ้นมาเวลาเฮือจะไปแข่งขันมาปั๊บก็สิไปเอิ้นพวกวงสไนเนี่ยเพิ่นมาเสิร์ฟของเสิ่ร์ฟกอง
ครับ เออ เอ อเป็นกองเชียร์เสิร์ฟ
ครับบวงสรวง
อื
นะครับ
มอืมอืมอืม
นี่นี่นี่คือความเป็นมาครับ
ครับครับ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง อาการเป่าสไนหรือว่าชมการเชียร์อ่าเรือแบบมีสไนมีเสิร์ฟสไนแบบพ่อว่านี่มาเบิ่งได้ที่อำเภอราศีสไลย
ครับโดยเฉพาะพิธีเปิดนะครับ
อ่าอ่า
อ่าสิมีวงสไนสิมีนางล่ำหยังต่างๆเขาจะมีการเสื่องสไน
อ่า
ซึ่งมีความเชื่อว่าอ่าก่อนสิแข่งต้องบอกให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าท่าเพิ่นได้ได้รับทราบแล้วก็บวงสรวงเพิ่นไปในตัวนะครับว่าเออ
อืม อืม อืมอืม อ๋อครับ
ครับครับบอกกล่าวบวงสรวง
ครับ อ่านี่เรือลำนี้ก่อนจะมาซื้อศรีสไล เป็นหลังจากเขาเป็นคำพานแล้วจังใดจังใดมาเป็นศรีสไล
คือเรือลำนี้นะครับชื่ออีหลีมันน่ะเนาะครับว่า เอ่อเจ้าแม่คำผานด่านบุรีศรีสไลแก้วมณีไวมันยาวคือผมบอกให้ฟังนั่นล่ะ
เออ อ่าเออเออ
ที่นี่ เอ่อก็เลยมามาหาซื้อนะครับว่าเอาจะเอาซื้อใดแถมสั่นลงกว่าเก่า
เออเออ
ก็เลยมาได้เทื่อที่สองก็มาได้นางคำพาน
อ่า
เอ่อนางคำพานแล้ว
อ่า
เอ๊ะก็มาคุยกันหลายคนก็บอกว่านางคำพานนี่ มันมันไปแข่งแล้วมันมันก็คือหมายความว่าอาจจะมีชนะบ้างแพ้บ้างนะ
มัน เออ เออเออ
บาดที่นี่มีมีไอ้เจ้าอาวาสเนาะ
ครับ
พระครูสมพระสมุเสนจิตวิเวโก
เออเออ
เพิ่นมาบอกผมเพิ่นบอกว่าเฮือลำนี้ อ่า เดี๋ยวอันอาตมาจะบอกให้ฟังเด้อเพิ่นว่าเฮือลำนี้ดั้งเดิมอีหลีเนี่ยเขาบ่ได้ชื่อว่าเฮือนางคำพานเฮือลำนี้ชื่อว่าศรีสไล
เออ เออ เออ
แล้วบัดนี้มันชื่อมันคล้องจองกับตัวอำเภอ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเฮาก็เลย ประชุมปรึกษาหารือกันว่าเอาเรือเฮานี่ชื่อศรีสไลดีบ่
อ่า
ชาวบ้านก็เห็นดีเห็นงามนำนะครับ
เออ
ไปแข่งทางใดปุ๊บคันเฮือศรีสไลไปเขาก็จะฮู้ว่าโอ้เฮือลำนี้มาจากอำเภอราศีสไล
เออ เออมันบ่งบอกตัวตนเขาได้อ่า
ครับเป็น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 อัตลักษณ์ของเฮานำ
อ่าครับอืมนี่ครับ
ครับ นี่นี่คือปัจจุบันก็คือศรีสไล
เปลี่ยนปีสีปีปีใดมาเปลี่ยนเป็นสีสไลด์นี่
ปีพศสองพันประมาณสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ครับ
อ๋อครับครับ
ครับที่เปลี่ยนมาเป็นศรีสไล
ครับนี่ครับเป็นเรือของวัดกลางอำเภอราศีสไลย คือพอออดบอกให้ฟังครับนี่เรือลำนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้เบิ่งโตเรือครับนี่ครับ นี่โตเรือ เรือลำนี้ยาวครับเป็นเรือสมัยใหม่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นเรือโบราณผ่านการปรับปรุงต่อเติมเสริมเฮ็ดสาวใหม่จนปัจจุบันเป็นเรือสมัยใหม่ แบบสมัยใหม่ครับนี่คือเรือของอำเภอราศีสไลยครับเรือศรีสไลยวัดกลางอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ